ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการจับสัตว์เลี้ยงนะครับอ่าแนะนำระบบใหม่ก่อนเลยแล้วกันระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ อยู่ตรงหน้านี้หน้า life skill ตรงนี้นะครับ จะขึ้นว่าสัตว์เลี้ยงปุ๊บอ่าตรงนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะมีอยู่ตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สิบหก สิบหกตัวนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเลเวลหกสิบก่อนนะครับ เงื่อนไขแรกเลเวลหกสิบ พอเวลหกสิบแล้วเนี่ยมันจะมี quest ตรงนี้ขึ้นมาเป็น quest แนะนำนะครับ เวลาเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี item ให้เรา ก็คือของแถม แล้วก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ quest จะให้มาซื้อของตรงนี้ อ่า quest จะให้มาซื้อของตรง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ซื้อปุ๊บ
To add to your
เขาจะให้ซื้อตัวนี้มา ก็คือ Slingshot นะครับ อ่า ซื้อ Slingshot แล้วเราก็ แล้วเขาก็จะให้ไอ้ลูกบอลตัวนี้มาร้อยหนึ่ง เราจะซื้อเพิ่มก็ได้นะ ซื้อติดไว้สักห้าสิบหรือร้อยก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยพอทำ quest เสร็จเรียบร้อยก็จะมีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกอยู่สามแบบ เป็นที่เลือกเขาเรียกนะ เลือกที่จับสัตว์เลี้ยงอ่ะสามแบบนะครับ ที่จับสัตว์เลี้ยงที่เขาให้เลือกก็จะมีหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับ อ่า มีสามอย่างก็คือหนึ่ง rainbow carrot นะครับ อ่า สองคือแอปเปิลเขียวนะครับ สามคือน้ำค้าง อันนี้ต้องเราต้องดูว่าเราอ่ะจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไร มาเดี๋ยวผมเปิดสัตว์เลี้ยงให้ดูก่อน ว่าตัวไหนน่าใช้นะครับ อ่า ตัวแรกนี่คือโปลิงแนะนำก่อนคือหนึ่งคือโปลิงนะครับ โปลิงเนี่ยมันจะเป็นสายเจาะเกราะนะครับ อ่า เหมาะกับอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นเจาะเกราะที่มีเจาะเกราะด้วยนะครับ ใช้ค่าเจาะเกราะเป็นสายกายภาพนะครับ ใครจะชอบแบบสายเจาะเกราะก็ตัวนี้เลย อ่า ต่อมาก็จะเป็นกระต่ายนะครับ กระต่ายอันนี้จะเป็นสายกายภาพเหมือนกัน แต่เป็นสายครินะครับ สายคริก็จะคล้ายๆกัน อ่า ตัวต่อมาคือผึ้งนะครับ ผึ้งเนี่ยมันจะเป็นสายเวทนะครับ สายเวทมี อ่า เพนอะไรพวกนี้ มี M Attack มี M Pen อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตั๊กแตนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัวที่ผมชอบมาก คือมี Attack มีคริ มี Speed มี P Bonus Damage อันนี้แหละที่ผมชอบมาก แล้วก็ตัวถัดมานะครับ เป็นค้างคาว อ่า ค้างคาวอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับผึ้งเลย ค้างคาวกับผึ้งเนี่ยจะเหมือนกันเลย ต่างกันที่ค่า haste ถ้าใครอยากได้ค่า haste ก็ต้องเอาค้างคาวนะครับ ถ้าใครอยากได้เลือดก็ต้องเอาผึ้งนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นหมา อ่า หมาก็เหมือนโปลิงเลย ต่างกันที่ค่า haste หมาจะมีค่า haste ถ้าเกิดว่าเป็นโปลิงเนี่ยจะไม่มีค่า haste จะเป็นเลือดแทน อันนี้แล้วแต่ชอบนะ พอเราเลือกได้แล้วเนี่ย เรา เราเลือก เราเล็งตัวได้แล้วเนี่ยว่าจะจับตัวไหนเนี่ย เราก็ดูตรงนี้ครับ ขวาล่างเนี่ยว่ามันใช้อะไรจับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีให้เลือกอันนี้นะ มีให้เลือกแค่ตัวน้ำค้างนะครับ น้ำค้าง แล้วก็แครอท อ่า แล้วก็แอปเปิลเขียวเนี่ย เราจับได้แค่สี่ตัวบน ซึ่งผมแนะนำถ้าเอาจับฟรีอ่ะ จับฟรีผมว่าตัวตัวเนี้ยน่าสนใจของ sniper นะ ถ้าเป็นนักเวทก็ตัวนี้แหละจับฟรีนะครับ ผึ้ง มาดูวิธีจับกัน เดี๋ยวผมพาไปจับให้ดูเลย เพราะว่าผมจะจับอยู่แล้ว go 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 อ๋อลืมไป ถ้าใครแบบว่าที่จับไม่พอเนี่ย มาซื้อตรงนี้ได้นะ อ่า มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ จับหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้หกอัน เนี่ยหกอันนะครับหกอัน จับหนึ่งครั้งหกอัน หกอัน หกอันนะครับ ตามนี้เลย ใครอยากได้ตัวเก่งๆก็นี่เลยครับ พวกเนี้ยองุ่นอะไรเงี้ยจะแพงหน่อยนะหกอันก็แสนแปดนะครับ ก็ลองดูถ้าอยากได้ โอเคเดี๋ยวผมไปจับอันนี้ให้ดู อ่า จับตั๊กแตนให้ดูแล้วกัน อันดับแรกเลยเนี่ยจะจับตั๊กแตนนะครับ ต้องเปลี่ยนอาวุธก่อน เป็น slingshot นะครับ อ่า เป็น slingshot แล้วก็เลือกลูกบอลด้วยนะครับ ลูกบอลสีฟ้า มันจะยิงเบาไง ถ้าเป็นสีอื่นมันจะยิงแรงเกิน แล้วมอนก็จะตายนะครับ มาดูวิธีจับกันครับ โอเค พอเราใส่อุปกรณ์เรียบร้อยเนี่ย slingshot เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็มาที่จุดเกิดของตั๊กแตน จะ channel อะไรก็ได้นะ แล้วเราก็ยิงมัน โป๊ะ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  ตาย เพื่อ <laughs> ยิงเพื่ออะไร เบรกไม่ทันยิงเร็วไปโทษที อ่า ยิง ยิงจนกว่าจะเลือดดำแบบนี้นะครับ พอเลือดดำแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราใช้ skill นี้ skill จับสัตว์เลี้ยง มันจะอยู่ในหน้าของ skill ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วนะ มันจะมี skill อยู่ตรงนี้ครับ อ่า tame pet คือเราต้องตรวจสอบเงื่อนไขก่อนว่าเรามีอุปกรณ์จับครบหรือยังนะ อย่างเช่นผม อ่า ผมจะจับตัวนี้นะ ผมจึงใช้น้ำค้าง น้ำค้างอยู่ไหนวะ น้ำค้างหายไปไหน นี่ น้ำค้างผมมี สี่สิบห้า อันก็จับได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดปาบอลใส่เลย อ่า stamina ไม่เพียงพอ มันต้องใช้ stamina สิบด้วยนะ ลืมบอกไป เรื่องมากจริงๆ <laughs> ใช้ stamina สิบด้วยนะครับ เคกดขวดดีนะมีขวด เคปาบอลไป โบ้ง อ่า แล้วทีนี้ก็หมุนนะครับ หมุนสล็อต เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าขึ้นมาเนี่ย ถ้าสามสล็อตนั้นน่ะ มีขึ้นที่จับสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ หนึ่งอย่างก็คือได้เลย ก็คือเราใช้น้ำค้างจับใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่ามันหมุนสล็อตแล้วมีน้ำค้างหนึ่งอันน่ะ ในนั้นน่ะ ก็คือจับได้เลย แล้วก็จะสุ่ม status สัตว์เลี้ยงครับ ก็คือมันจะมี ห้าจุดห้า หกจุดเก้า อะไรเงี้ย อันนี้คือ rate ในการเติบโตของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้ายิ่งเลขยิ่งเยอะยิ่งดี อ่า แล้วทำการรับสัตว์เลี้ยง โป๊ะ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยจับทีเดียวติด เสร็จแล้วเนี่ยพอจับปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ อ่า วิธีเปิดใช้งานก็คือเรากดทางด้านซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างที่เป็นการตั้งค่า เสร็จแล้วเราก็กด กดคลิกสัตว์เลี้ยงแล้วก็กดบวกเข้าไปปุ๊บ อ่า ทีนี้มันก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว มันก็จะอยู่ในหน้านี้ ในหน้าซ้ายบน วิธีการใช้ก็คือเลือกนะครับ เลือก เลือกตัวที่เราต้องการแล้วเราก็กดคลิกที่หน้าไปหนึ่งที ปาบ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาพร้อมกับเพิ่ม stat ให้เรา เราจะเก็บแล้วก็กดเก็บปุ๊บ แค่นี้ง่ายๆ อ่า คือ stat ของสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะบวกให้เรานะ ไม่ใช่บวกของตัวมันเองนะ เพราะฉะนั้นยิ่งอัพเรายิ่งเก่ง วิธีการอัพเนี่ยง่ายๆเลยกดคำว่าโต้ตอบตรงนี้ครับ โต้ตอบปุ๊บ แล้วมันจะมีให้ทำอยู่สี่อย่างด้วยกันก็คือลูบหัวนะครับ แล้วก็ให้อาหาร อ่า แล้วก็ให้ที่จับ แล้วอีกอันนึงเป็น Go Flower นะครับ อันนี้จะแพงหน่อย แต่ว่าให้ exp ดี เอาง่ายๆคือไอ้หนึ่งร้อยตรงเนี้ยก็คือหนึ่งร้อย exp ตรงหลอดตรงนี้ ถ้าเต็มเมื่อไหร่สัตว์เลี้ยงเราก็จะเก่งขึ้น มันจะให้ status ที่ดีขึ้นแค่นั้นแหละ หนึ่งวันเราให้ได้สิบทีนะครับ ถ้าเกิดว่าสายเปย์ก็ให้สองร้อยนะครับ ถ้าสายแบบว่าสายงบน้อยก็อันนี้ ถ้าสายฟรีก็ถ้าไม่มีอันนี้ก็ลูบหัวเอานะครับ ตามนั้น <laughs> เบนบอกนี่ก็จับง่ายเกิน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ในหน้าอัปเกรดเนี่ย เราเลื่อนกดกดที่คำว่าอัปเกรดตรงขวามือ มันจะมีบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยเท่าไหร่ สามจุดห้าเจ็ด แปลว่า สามจุดห้าเจ็ด ทับ สี่สิบแปด แปลว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค อ่ะ อีกตัวหนึ่ง สาม สามจุดห้า เนี่ยก็คืออ่อนกว่านะครับ คือมันจะนับรวมนะ stat รวมตรงเนี้ยเฉลี่ยประมาณนี้อะไรเงี้ย เออ จะอ่อนกว่า แต่มีหลายตัวก็ดีกว่านะ ผมว่ามีหลายตัวก็ดี ก็กดโต้ตอบไปนะครับ แล้วกดให้ตรงนี้ไป อ่า กดให้หนึ่งอันปุ๊บ เลเวลเพิ่ม เห็นปะ มันก็จะบวก status ขึ้นมา มีหลายๆตัวก็ดีครับ หลายๆตัวมันก็ช่วยทำให้เราแบบว่า loop ได้ อ่า เดี๋ยวผมปั๊มเวลไปก่อน อ่า ได้ที่เลเวลหกนะครับ สูงสุดที่เลเวลหกตอนนี้นะ ถ้าให้อันเนี้ยต่อวัน มันมี limit ให้สิบครั้งต่อวันไง มันก็เลยได้แค่นี้ โอเค มันจะมีหน้าหน้าต่างมันจะมีแบบนี้ด้วย อ่า อัปเกรดตรงนี้ก็คือจะเพิ่มต้องเลเวลสิบก่อนนะครับ ต้องเลเวลตรงนี้สิบก่อน มันถึงจะใช้ item พวกนี้ในการอัพนะครับ ซึ่งหาจากไหน item อันแรกเนี่ย หาจากการขุดแร่ ซึ่งหายากโคตรๆ มีโอกาสได้รับจากการขุดแร่ที่เลเวลหกขึ้นไป ก็คือเลเวลขุดแร่หกขึ้นไปมีโอกาสได้ แต่ยากโคตรๆ ผมไปลองมาแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อย stamina หนึ่งพันห้าร้อย stamina เนี่ยไม่ได้อะไรเลย แม้แต่อย่างเดียว <laughs> แล้วก็อีกอันนึงได้จากการตกปลาเลเวลหกขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ยากพอกัน ส่วนอีกอันนึงเนี่ยซื้อ เอ็น พี ซี ได้ มีขายนะครับ มีขายอยู่ อ่า ต่อมาเป็นหน้า skill สัตว์เลี้ยง หน้า skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็น อ่า มันต้องใช้ scroll ตรงเนี้ย ซึ่ง scroll ตรงเนี้ย scroll รับ skill อ่ะ มันได้จากการสุ่มกาชา เดี๋ยวผมพาไปดูกาชาให้นะครับ ไปไปดูกาชากัน นี่ครับ กาชามันก็จะมีกาชาใหม่ขึ้นมาเห็นปะ กาชาปองสัตว์เลี้ยง เป็นกาชาตัวใหม่ ซึ่งกาชาตัวนี้มันจะใช้เหรียญเขียวในการสุ่มนะครับ อ่า ข้างในก็จะมีไอตัวนี้นะครับที่อัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละ ที่เราที่ผมบอกว่าเออไปซื้อได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็มีโอกาสได้เกล็ดนะครับ เกล็ดสีสองสีนะ แล้วก็มีธาตุนะครับ ธาตุสำหรับ อ่า เป็นวัตถุดิบในการอัพของคล้ายๆกับเกล็ดนี่แหละ คล้ายๆกัน แล้วก็มีที่จับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ที่จับสัตว์เลี้ยงราคาแพงก็อันละสามหมื่นพวกเนี้ย อันล่างก็จะเป็นอันราคาถูกอันละสามพัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยมั้ง ก็คือตัว scroll skill อ่ะ อ่า เป็น เป็น skill นะครับ เป็น skill sheet นั่นแหละ อันนี้แหละสำคัญ skill sheet โอเค วิธีการได้รับ อ่า วิธีการได้รับเหรียญเขียวเนี่ยง่ายๆเลยครับ Quest ซี โอ ซี ของใหม่มาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดู go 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 ใครดอง Quest ซี โอ ซี ไว้ก็สบายหน่อยนะ ก็จะมีเหรียญเขียวขึ้นมาให้ทำ อันนี้ อันนี้ เห็นปะ นี่นะครับ เป็นเหรียญเขียวก็คือของรางวัลจะเปลี่ยนจากพวกเหรียญแมวหรืออะไรเงี้ยเป็นเหรียญเขียวแทนก็ง่ายๆเลยจะขายหรือว่าจะเอาไปสุ่มเองก็ได้ดูราคาขายในปัจจุบันก่อนตอนนี้เหรียญหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ พันห้า พันสี่ พันห้า ก็แพงอยู่นะจัดว่าแพงนะมีคนออเดอร์รัวๆก็ดีกว่าขายเหรียญแมวถ้าใครทำเหรียญแมวอยู่ก็ไปทำเหรียญเขียวขายจะคุ้มกว่านะตอนเนี้ยอ๋อโอเคเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการจับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวแล้วกันคืออันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเนี้ยจับได้ง่ายๆนะครับราคาถูกส่วนตัวที่เจ็ดนี่ก็จะราคาแพงเจ็ด แปด เก้าจับได้เหมือนกันเหมือนกันเลยวิธีการจับเหมือนกันแต่ว่าไอเทมจะราคาแพงส่วนโบลิ่งเนี่ยโบลิ่งตัวนี้ก็ อีโว นะครับ อีโว มาจาก ตัวเก่าโบลิ่งธรรมดา อีโว เป็นมาสเตอร์ลิงนะครับกระต่ายอีคิปก็ อีโว มาจากลูนาติก อ่าส่วนมิดเทสเนี่ยมิดเทสก็ อีโว มาจากฮอนเน็ตนะครับส่วนตั๊กแตนล็อกเกอร์ก็ อีโว มาจากตัวนี้แหละตั๊กแตนที่เราไปจับกันค้างคาวแดงก็ อีโว มาจาก ค้างคาวสีม่วงนะครับ แล้วก็หมาอ่า Desert Wolf ก็ อีโว มาจาก Baby Desert Wolf นะครับ แล้วก็ Peony Peony ได้จากการ drop จาก Peony นี่อยู่ในหน้า เอ็ม วี พี นะครับ มัน drop มาเหมือนขยะบอสเลยมันเหมือนมัน drop มาเหมือนของทองเลยเอาง่ายๆคือ drop ไอ้ตัวชิ้นเนี้ยก็รวยได้นะครับราคาก็เหมือนของทองเลยมีการประมูลออเดอร์กันถ้ามัน drop กันนะก็ตามนี้นะครับโอเคถามว่าสไนคิจับตัวไหนดีใช่ไหมสไนคิถ้างบน้อยเนี่ยงบน้อยตัวนี้เลยครับงบน้อยล็อกเกอร์เลย แต่ถ้างบเยอะแนะนำโยโย่ดีกว่า โยโย่มันจะเป็นอะไรที่รุนแรงกว่าแต่ว่าราคาค่าตัวก็แพงเหมือนกันนะแพงกว่าสิบเท่านะครับค่าตัวจับตัวซ้ำมาได้อะไรเอาไว้สลับเอาครับสลับเอาได้สลับใช้ได้อ้อใช่ใช่ใช่เรื่องนี้อีกก็คือสัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยที่เรามีนะครับมันจะมีค่าพลังงานอยู่ เรียกว่าค่าความหิวหรือว่าอะไรก็ได้ ผมเรียกว่าพลังงานแล้วกัน คือพลังงานตรงเนี้ยมันจะลดก็ต่อเมื่อเราเปิดใช้งาน เราเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาใช้ในการต่อสู้หรืออะไรเงี้ยเอาง่ายๆเรียกเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาเพิ่ม stat ให้เราอะทุกหนึ่งนาทีนะครับมันจะเสียค่าพลังงานไปเรื่อยๆนะครับโดยค่าพลังงานเนี่ยมันจะเสียราวๆอ่าหกแต้มต่อหนึ่งนาทีมั้งประมาณนี้นะหกแต้มต่อหนึ่งนาทีจากที่ผมไปลองมานะก็คือค่าพลังงานเต็มเนี่ยจะอยู่ได้สองชั่วโมง พอมันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปเออมันจะถูกเก็บเข้าไปนะครับถ้าพลังงานหมดจะถูกเก็บเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยอพอมันโดนเก็บไปเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวใช้นะครับเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นอันนี้ก็คือข้อดีของการมีหลายตัวคือเราสามารถลูปได้สลับไปสลับมาได้ตัวนี้พลังงานหมดก็เอาอีกตัวหนึ่งมาใช้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อดีถามว่าตรงพลังงานเนี่ยเพิ่มยังไงมันก็จะมีอาหารอาจจะมีอาหารด้วยนะครับมีอาหารในการให้อาหารก็จะมีถ้าเป็นคุกกี้ก็จะเสียเซนนีในการให้นะครับเสียเซนนีในการซื้ออ่าขายเป็นเซนนีนะครับส่วนเค้กเนี่ยเค้กก็จะเพิ่มเยอะกว่าก็จะเสียเพชรชมพูในการซื้อส่วนเค้กก้อนใหญ่เนี่ยมันจะเสียเพชรฟ้าในการซื้อนะครับซึ่งสายฟรีหรือว่าเติมน้อยก็เอาตัวนี้ก็พอ ตัวคุกกี้นะครับ มันจะให้ได้แค่ สิบ ครั้งต่อวัน แล้วก็เมื่อเราไม่ได้ใช้งานสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันก็จะเพิ่มให้นะ อย่างเช่นผมเก็บสัตว์เลี้ยงไว้ในตัวเนี้ย ผมไม่ได้เปิดใช้งานใช่ป่ะ เดี๋ยวไอ้แต้มเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นจนมันเต็ม เอาง่ายๆเหมือนเหมือนการ recharge อ่ะ มันชาร์จ มันชาร์จแบตตัวเองได้ นั่นแหละ โดยโดยที่เราไม่ต้องให้อาหารก็ได้ มันก็ดี ก็คือใช้ loop เอาได้ครับ ตัวหนึ่งหมดปุ๊บ อ่ะ ตัวที่หนึ่งหมด เราก็ใช้ตัวที่สอง ตัวสองหมด เราก็ใช้ตัวที่สามอะไรเงี้ย พอใช้ตัวที่สามหมด เดี๋ยวตัวที่หนึ่งมันก็ loop ได้แล้วอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย นี่คือข้อดีของการมีหลายตัวนะครับ บอกหน่อยครับว่าตัวไหนอาชีพอะไรต้องจับ โอเค เดี๋ยวผมไกด์ให้แล้วกัน สำหรับอาชีพที่ต้องใช้นะในแต่ละตัวนะครับ อ่า ต้องดูความต้องการของเรา เออ ผมบอกไปแล้วนี่หว่า เรื่อง เรื่องแต่ละตัว เอาง่ายๆคือ ถ้า Hunter เนี่ย Hunter Sniper ผมแนะนำตั๊กแตนนะครับ สาย cri นะ สาย cri ก็แนะนำตั๊กแตน หรือถ้างบเยอะก็ลิง อ่า โหดมากนะครับ ถ้าสายเวทเนี่ย สายเวท ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็น wizard หรืออะไรเงี้ย ไฮวิก็แนะนำเป็นค้างคาวนะครับ อ่า ค้างคาวมันจะเพิ่มค่า haste ด้วย เนี่ยแหละ มีเจาะเวท มี M Attack M Bonus แล้วก็ค่า haste ตัวนี้แหละเจ๋งมาก เจ๋งมาก ถ้าสายเจาะเกราะนะครับ สายเจาะเกราะ อ่า ไม่ว่าจะเป็น sniper หรือว่าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับกายภาพเนี่ย ก็ต้องเลือกนะครับ สายเจาะเกราะก็จะมีโปลิงกับหมานะครับ ถ้าหมาเนี่ยมันจะได้ค่า haste ถ้าชอบค่า haste สนใจค่า haste ก็เอาหมา แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นเลือดเนี่ยก็โปลิงนะครับ แค่นี้เลย ส่วนไกเอิร์ธเนี่ยไกเอิร์ธผมว่ามันดูขัดขัดอย่างนั้นไม่รู้อ่ะ มันบวก cri damage bonus แต่ว่ามันเป็นของสายเวทอ่ะ สายเวทสาย cri เออ <laughs> ถ้าเล่นตัวนี้ก็ต้องเวท cri อะนะ อีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นตัวเจาะครับ ตัวสายเจาะ ก็คือเหมาะกับสำหรับผมผมว่ามันเหมาะกับลงพวก Guild War หรือ เค วี เอ็ม อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีการหักล้างสถานะด้านลบด้วย พวกต้านสถานะอะไรเงี้ย อันเนี้ยแบบพวกใส่การ stun มาหรืออะไรเงี้ยก็โดน stun ได้นะ ตัวเนี้ยเอาไว้ war น่าสนใจมาก อืม ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม